世界中が君を待っている。
จะบอกให้เรื่องหนึ่งแล้วกันนะ ฉันมีชื่อว่าไก่กุเรนายไก่ ไม่ว่าแกจะคืนชีพให้สัตว์ปีศาจตัวไหน ฉันก็จะกำจัดให้หมด ชื่อของฉันคือออฟผู้ส่องสว่างในความมืด และกำจัดความชั่วร้ายแสงแห่งทางช้างเผือกกำลังเรียกฉัน โลกนี้มันกลมจะตายไป สักวันเราคงได้พบกันอีกนั่นแหละ ลาก่อนนะ
ออฟแกคือแสงแห่งความหวังหรือว่าความมืดที่ไร้ขอบเขตกันนะ ยังเป็นเพลงที่บาดหูเหมือนเดิมนะ อุตส่าห์ได้พบกันอีกครั้งหนึ่งนะถ่ายแบบนี้รุนแรงไปหน่อยมั้ง <laughs> เท่ซะไม่มีก็พยายามเข้ากันแล้วกัน
ไง มีแววจะถ่ายคลิปดีๆได้หรือเปล่า แหม ก็วัตถุดิบส่วนใหญ่เป็นขยะนี่เนอะว่าแต่ว่า เพลงนั้นมัน ฉันรู้สึกเหมือนกับเคยได้ยินมาก่อนนะแต่ฉันก็อยากรู้อยู่ดีที่เบื้องหลังของโลกนี้ กำลังเกิดอะไรขึ้นเหรอ
ถึงบางครั้งเราจะทำตัวบ้องๆ เขียนเรื่องสัตว์ประหลาดให้ดูตลกโปกฮาให้อ่านไง แต่ว่าที่เราตามมาเก็บข้อมูลอย่างนี้ อัปเดตแบบ real time อย่างนี้ ถึงจะโดนด่าแต่ถ้าข่าวแพร่ออกไปแค่1 นาทีหรือ1 วินาทีก็จะช่วยให้คนหนีรอดจากสัตว์ประหลาดได้นะ จงฟื้นตื่นขึ้นมาออฟออริจินบัดนี้ถึงเวลาออฟปลดปล่อยพลัง
ยังไงคนธรรมดาก็ไม่เข้าใจถึงพรสวรรค์อันยิ่งใหญ่ของผมหรอกหน่วยวีเทอร์มัวแต่คิดเรื่องปิดบังความลับใช่ไหมล่ะครับช่วยไม่ได้นี่นาวิวัฒนาการก้าวหน้าเกินกว่าที่จะขับรถคนครับ ตอนนี้กฎแรงโน้มถ่วงสากลมันเริ่มทำงานแล้วล่ะแปลว่าเรากำลังจะร่วงไงล่ะครับ
ยุคสมัยเปลี่ยนไปสิแต่ก็ยังมีคนอีกมากที่พร้อมจะขายดาวเพื่อให้ตัวเองสุขสบายข้าเคยได้ยินชื่อเสียงของเจ้ามีธุระอะไรกับพวกเรา คนสุดท้ายที่จะได้หัวเราะคือคนที่มีไพ่ตายอยู่ในมือ
ชิบุคาวะอิเทสึต้องตื่นแต่เช้าตรู่หนึ่งวันอันยาวนานของผม เริ่มสตาร์ทจากกาแฟหนึ่งแก้วนี่แหละ ผมเป็นสมาชิกหน่วยวีโท ทีมสืบสวนทางวิทยาศาสตร์ คอยปกป้องความสงบสุขของผู้คนจากเงื้อมมือของมนุษย์ต่างดาวและสัตว์ประหลาด
ดอนนัสตาผู้ยิ่งใหญ่มนุษย์ที่สูบบุหรี่กำลังลดจำนวนลงเรื่อยๆครับเรื่องแผนบุหรี่หลอนประสาทเห็นที่จะต้องยกเลิกไปก่อน แต่ว่าอุลตร้าแมนออฟก็อยู่บนโลกด้วยนะครับ เราต้องหาทางจัดการมันก่อนมองจากตรงนี้ อาทิตย์อัสดงสวยจัง
เหยื่อนะยิ่งสดเท่าไรก็ยิ่งใช้ล่อได้ดีเท่านั้น นิ่งเข้าไปสิเป็นอะไรไปอาละวาดสิถึงมนุษย์คนอื่นๆจะไม่ได้ยิน แต่เจ้านั่นจะต้องได้ยิน บอกแล้วไง แล้วมันก็ฮุบเหยื่อตามที่คาดเอาไว้เป๊ะข้าตรวจสอบพลังของแกมาหมดแล้ว แกไม่มีทางชนะไฮเปอร์เซตอนเดสไซได้หรอก ทำลายมันให้สิ้นซากไปเลยดีกว่าไม่ครับจะพัฒนาใหม่หรืออะไรก็ช่าง แต่ถ้าเข้าไปสำรวจ เจ้าพวกนั้นจะต้องเห็นสุสานแห่งนี้แง่แง่นี่พวกเรากำลังจะเป็นฝ่ายโดนมนุษย์รุกรานอย่างนั้นเหรอ หมายความว่ายังไง อุลตร้าแมนออกแกร่งกว่าคำล่ำลือซะอีกนะ
นาโอมิ อุ้ยเท่จังเลย นาโอมิแหมตายแล้วไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าจะมีแฟนหล่อถึงขนาดนี้นะเปล่าไกคุง บ้านเราน่ะตั้งแต่รุ่นคุณยายทวดเป็นต้นมา ไม่รู้ทำไมถึงมีแต่ลูกสาวล้วนๆเลย สุขจริงเหลือทางเดียวก็คือนาโอมิจะต้องมีสามีเป็นตัวเป็นตนไงจ๊ะ รีบแต่งงานกันซะนะไก่คุง นักรบแห่งแสงสว่างหายนะครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น ที่ใดมีแสงสว่าง ที่นั่นย่อมมีความมืด แต่ว่าพลังนั้นมันมหาศาลเกินไป พลังที่แกร่งเกินไป ก็นำพาหายนะมาได้เช่นกัน